สบายดีพี่น้องพบพ่อกับบ่าวแขกเรือตอนค่ำน้องแค้นเพิ่นสั่งป่าน้ำเขา ป้าน้อยป้าน้อยลุงสาวลุงคอง เพิ่นเอาป่าเพี้ย ออกมาและสิลาบกินพี่น้อง ลาบต้องพักให้มันแหลกๆจังมาตัก แต่ว่า ผมก็ขัวขี่มัน พี่น้อง กินย่ำค่ำ เห็ดบ่าวแขกสิพากให้แม่น้องแค้นบ่าวแขกเฮ็ดบ่เป็นละ ปลาแม่น้ำโขงปลาเพี้ยจ้ะ เครื่องโตปลาแม่น้ำเขา ปลาย้อนที่นี่แต่บ่เอา ซีนมันพี่น้อง แต่บ่ได้ลาบเบิดดอกสิเฮ็ดสมน้ำ เพราะว่าบ่หลายคนกินก็สิแบ่งให้กับปลาท้อง ปลาแม่น้ำโขงต้องใส่ขี้ ขัว มันสิขม ผู้มากมากขมจักหน่อย ตำแล้วตอนนี้ ตำเม่นให้แม่น้องแค้น ปิดก่อนครับ
ใช่แล้วแม่ก็ขัวกับบางพริกนะ
กำลังตำพี่น้องจ๊ะใส่ข้าวคั่ว
โอ้ยจะย่อแห้งแล้วเหยมันสิมาห้าวดิ
พอบ่ซ้ำนี่
มักเพชรก็ใส่เพชรพอ เอาขัวนะใส่ครึ่งหนึง
คาลาเด้
เอ้ย โทษบ่จ๊ะ
พอ ตำแบบนี้ตำจนแคนขมเอา
บ่
คาลาเด้
บ่แขกสิเฮียนลาปลาอันนี้นะ เออนี่แม่ปลูกลาปลาน้ำ
ใส่แต่สองอย่างเป็นว่าบ่ทันใส่บ่
พอ เดี๋ยวใส่เนี่ยแหละแม่ลำลาบ มันใช่บ่
สบายดีนะก็ซองแม่ลูกนะ
สบายดีพี่น้อง นั่ง
ถ้ากินข้าวแรงได้เพิ่งเลยแก
ไปกินลาบปลา
แม่ลูกอ่อนตะกี้แม่ลูกอ่อนสิเฮ็ดบ่แขกนะเฮ็ด เฮ็ดบ่เป็นเฮ็ดเขาบอกมาว่าใส่นั่นใส่นี่ก็เลยใส่ โอ้ยตำทำไรจะจะมันเหนียวบ่
เออตำจนยอดสากก็จะขึ้นหมดแล้ว
อืม จังได้บ่
มันก็ได้ว่าได้เด้อ อันลาบปลานะ
หนึ่งเนี่ยน่ะนะ
น้อง
หนึ่งปลา
หนึ่งป่าคือกันหนึ่งโค้งกระดูกมันกับหัวมัน
ชื่อปลาจากลุงสา
ฮะ
ชื่อปลาน้ำลุงสา
ปลาแม่น้ำโขงสดๆเลยจ้ะ
บ้านเดี๋ยวเราได้หกโล
ฮะ
บ้านเดี๋ยวได้หกโล
โอ้โพด
ละหมาด
ผู้เดียวแล้วนี้
หลายคน สามคน
ไปแน่
จากเราทำไม่หมด
ผู้เดียวผู้เดียวแล้วนั่นได้
ปลาน้ำ ปลา
ได้พันซองหมดแล้ว
ใจแหงมาดู
ยังทะเลเหนียวค่ะ
เออตั้งอยู่หันแหละตำแห้งอยู่ประจาน
เออเออไม่ได้นะพี่น้องจ้า มันเริ่มดูดแล้วเดี๋ยวนี้
ประจานลาปลาแซ่บพี่ดอกตำแห้ง เอา ลูกกับขาเสีย
โอ้โย
ขาเสียพอลาปลา
พี่น้องเขาว่าเขามันดูดแต่มันคัก ถ้ามันนั่นป่าจับสากอันนี้ มันดูดมันเจ้า
หอมมันไหมหอมกับหัวเด็ น้ำมันเย็นนะบอลเลยนะ
โอ้พี่น้องเอ้ย
ตองนะไหม แคะ
เนี่ยมันตีดแล้วเดี๋ยวนี้
เอาอันตองมาหน่อยไหม
โอ้โหโห ตีดได้แล้วได้แล้วปะจ๊ะนี่ นั่นนั่น
เอาอันตองมา
เดี๋ยว เรามันยังมาได้ครับว่ะ เออลูก นี่จูบแล้ว
ตองก้อน เออตองก้อนน้ำมัน
จูบแล้ว
น้ำพริกนั่น
จูบแล้ว ติดก่อนกันได้เจ๊จูบของสากกับป่านี่ ถึงซ้ำได้จึงได้ข้าเจ้าว่าพี่น้องจ้า
อุ้ย
แม่นโคกกินนะบ่ได้กิน
ลีลาเด็ด
ใครอยู่ป่ามันจู่มาโคก
ลีลาเชฟซิ มา ให้น้องแค้นอ่ะน้องพ่อสีให้แม่เฮ็ดพ่อเฮ็ดบ่เป็นได้เว้ามาล่ะ อ้าวเฮ็ดให้กินนะคุณแม่ ถ้าเรื่องง่ายๆนะบ่าวแขกเฮ็ดเป็นอยู่ถ้าลาบถ้าก้อยนี่เฮ็ดบ่เป็น
ไดโนเสาร์
แล้ว
ว้าวว้าวว้าว อะไรดีดีโดโดนได้ ดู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  ต้นต้นแต่ก็งอน ต้นงอนก็ ตันตูน
พี่น้องเอ้ยใกล้สิได้กินแล้วล่ะ
เอาอ่ะ
ลาบเตี้ยนะจ๊ะ อืม ไผก็บ่อยากหุ่งดอกพี่น้องเอ้ยบังติดเข่า ผู้ผู้เอากันก็ตั้งงะตั้งงางเพื่อสิได้กินข้าวแลง บ่แม่นค่อยท่า
สั้นสั้นสั้น
น้องคิว คือบ่ซิมมึงจักเทื่อ
ไม่พอ
ฮะ
ท่านได้พอ
อิหยังบ่พอหยัง
ท่านได้หอยามซี
ยังบ่
ยังอันนี้นะโอ้ยคิวเอ้ยคิว
เอาบ่วงมาดูสาขาไหนซี
ยังละเนาะบาทที่จับหาหากู นี่ เดือดเดือดดัง
คนลาบปลาต้องคนให้มันได้แต่คนบ่ได้ก็บ่ บ่ได้อีกเพราะว่าต้องคนแบบใดก็
แม่
<laughs>
เบิ่ง เบิ่งทำไม
บางเทื่อก็ลาบเพราะว่าตายดิกน้ำก็บ่แซ่บ จักมีน้ำในโคกหรือบ่ <laughs> ใส่แต่น้ำปลาน้ำขี้ปลา แหละ
No, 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 no. A B C D. A B C D O O C.
พูนพูน
เอาเอา
ใกล้สิแล้วบ่ ยังบ่มีแววบ่
อืม
อืม อืมแตกบกๆอยู่ก็จังสิบ่แล้ว เก้าเขาคือเอาบ่วงคนบ่แม่นบ่
บ่วงกับท่านหอขั้นตอน
แม่นบ่ น้องแค้นมาขาวพี่น้องจ้า ให้เพิ่นมาเพิ่น
สบายดีพี่น้องกองป้า
อืม
ลุงป้า มาเบิ่งเคสมาเขาเนาะ
มาเขาแล้วแล้วเพิ่นสิขึ้นไปนอนอยู่เฮือนน้ำไอ้ดวงอยู่เฮือนปะทองจะเอาลาบปลาขึ้นไปส่งปะทองเลย
นี่แน่ นี่ก็แล้วนะว่าเฮาบ่เต็ม
มาข่าวบ่เต็มบ่ได้ว่าว่าลูกบ่เต็มเว้าไปทุกที่ มาข่าวบ่เต็มถ้วยก็ว่ามันคือไอ้ตัวเฮ้ย
นี่เต็มช่องถ้วยนี่
เออ
อืม
พอแล้ว
เพื่อไก่น้ำพอแล้ว พอแล้วแล้วไก่น้อยก็อยาก
โอ้ มือมันสุก
มื้อนี้มาพร้อมกับ ไดโนเสาร์เนาะ
<laughs>
ไอ้ออกไปทำหมอน
ยังหกอยู่ก็จะเข้าไปล้างถ้วย
ไว้ในหันนั่น เออเอาออกเครื่องพักกันแยง
นั่นอ้ายมาข่าวอยู่นะลูก เอาบ่ได้เช้านำออกบ่
เออลืม
มาอยู่คู่มือเฮ็ดเสียงเมียงมาจักอันนี้นะ <laughs>
ออกถอก อย่าถอกออกเบิดได้เหรอนอกถอกออกทั้งขามา
เย็นนี้นี่รอเว้ย
หนาวเลยที่ลืมไปเนาะ
ถอกลงในนี้นี่
อื้อนี่ ใจเบิดซะ
กุหลาบปากยังขลุกขลุนอยู่
สงสัยตายอีกนับบ่ละบัดนี้
อาสาดสิเปียกกระดึงมาน่ะติ
ไปถอกลงอีกที่ง่วงหนาว
มามา แม่ยังเฮ็ดบ่ทันแล้วพาว พาวอยากขึ้นไปหาไอ้ดวง
โอ้สิเต็มโคกแล้วเด้อ
ได้หลายย้อนหยังบัดนี้
บ่ฮู้
<laughs> พี่น้องจ้าแล้วล่ะเด้อจ้า
แม่เด้อ
ซีมึงดูแซ่บหรือบ่แซ่บ
เอาบวงมา
จ้องแล้วก็เอาละมือน่ะตุ้ยมึงก็ได้
โอ้มือโอ้
มันกระชกกระโปง
ซีมก็สิบ่ได้
บ่จะเอาบวง
นี่ โอ้หมวกเรืองค่ะขนาด นี่เราอยากสอดหมวกนี่เลย
เป็นจั่งใด
แซ่บ
แซ่บบ่
อืมฝีมือตัวเองเฮ้ย
เอาขัวบัดเทิงบ่แข็ง บ่แขกจะบ่กินดิบเด้อ
ทำนี่บ่
อืม
กดน้ำใส่น้ำนี่นะมันแข็งเพราะว่าน้ำลาบเบิด
คือกระแบงให้บ่ปลาทองน่ะตักใส่ถ้วย
อืม
อืมแซ่บแซ่บแซ่บ
แซ่บบ่
อืม
ซีมือตัวเองไผบ่ย่องก็ว่าแซ่บเองแล้วล่ะ
อยู่ แนวมัน ต้องให้เราใช้น้ำอีกเด้อแค่ มันแขนโพด
ไม่เฮ็ดแนวใดก็บอก
นี่ถ้วยตัวนี้ของปลาท้องบ่
เราอยากเฮ็ดแนวใดก็เรื่องของเราโลดแหละเอาไปให้เราเลยเนาะ
อืม
อืม แบ่งกันกับป้าเนาะ บ่าวแขกน่ะสิขัว พี่น้องจ้าสิขอเก็บภาพบรรยากาศเพียงเท่านี้เนาะ ลาบปลาก็เสร็จสิ้นพอดีเนาะ ใครเห็นคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ซ่องบ่าวแขกให้เด้อขอขอบใจเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปเนาะอุ้ยไผก็แตกจากจ้า ตอนนี้เจ้าสิกินดิบบ่
อืมแบ่งให้ปลาต้น โอ้ให้เอื้อหิมมาเอาแน่มันหลาย
เออ อืมอืม ให้ปลาต้นน้ำเนาะ
อืม